สวัสดีครับ สวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายนะฮะ สำหรับวันนี้ครับผมมีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องของการได้ตัวละครใหม่แล้วจะปั้นยังไงให้ไวนะครับ วันนี้ผมได้เสียวอูนะครับแล้วก็
我叫小五，跳舞的舞。
จูจูชิงนะครับ มา 2ตัวผมจะปั้น
太慢。
เสียวอูนะครับ
我叫小五，
แต่ว่าด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ
跳舞的舞。
เราจะใช้วิธีการนี้ครับ รีเซ็ตตัวละครที่ไม่ใช้นะครับ เพื่อ เอาทรัพยากรไปใช้กับตัวที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ เจ้าอูจีเลเวล 32 ดาวนะครับ เรา จะรีเซ็ตเขาเพื่อเอาขวด EXP นะครับ ไปอัพเซียวอูนะครับ เดี๋ยวเรา มารีเซ็ตกันเลยนะครับ ที่ ตรงนี้ครับไม่รู้ว่าเห็นไหม ฝั่ง ไอคอนสีเหลืองๆส้มๆตรงนี้นะครับ จะมีรูปคนอยู่ แถบยาวๆตรงนี้กดเข้าไปครับ จะมีคำว่า รีเซ็ตนะครับ มีคำอธิบายก่อนรีเซ็ตว่าเราหลังรีเซ็ตจะได้อะไรบ้างนะครับ คู่หูก็คือตัวละครจะกลับสู่เวลเริ่มต้นนะครับ คืนวงแหวนวิญญาณ กระดูกวิญญาณอุปกรณ์ หินเติมพลังทั้งหมดเข้าไปในกระเป๋านะครับ คืนวัสดุพลังวิญญาณ พัฒนาสกิลวิญญาณนะครับ กลับคืนโดยสมบูรณ์ เลเวลตีบวกอุปกรณ์ลดเหลือเลเวล1นะครับ นี่ครับทั้งหมดนะครับ โอเค ผมจะเอาอันนี้นะครับ ก็กดรีเซ็ตเลยนะครับ ปึ๊บ ยืนยัน นี่ครับ ได้ 35,593 ขวด แล้วก็วงแหวน100 ปีนะครับ ของจาอูจีคืนมานะครับ ได้แล้ว เราก็จะเอาทรัพยากรนี้ไปใช้ในการ
我叫小五，跳舞的舞。
อัปเกรดเซียวหวูนะครับ เซียวหวูเลเวล 20 นี่ครับ อัพไปเลยนะครับ อัพให้ถึง 40 เลยครับ ตัวหลักนะครับ นี่ 40 แล้วก็ปลุกวิญญาณพร้อม
我叫小五，跳舞的舞。
ปลุกสำเร็จ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆครับ สำหรับใครที่สุ่มตัวละครได้ตัวละครมาใหม่นะครับ เราถ้าอยากเล่นทีมใหม่หรือตัวใหม่ ก็ใช้วิธีการรีเซ็ตนะครับ ตัวที่ไม่ใช้นะครับ แค่นี้ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ใครที่มีคำถามหรือว่ามีอะไรอยากแชร์ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ จอมยุทธทั้งหลาย อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ใต้คลิปด้วยนะครับ คลิปนี้มาแบบรวดเร็วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จักรวรรดิซิงหรัว 70 นะครับ ใครอยากไปเจอกันก็ไปเจอที่นั่นได้นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็อยู่ที่ 36 นะครับ เนี่ย 36 เซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้ลืมแล้ว โอเค นะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชม stream ด้วยนะครับ ก็มี stream เล่นแลกเปลี่ยนกันไปมาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคนะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมนะครับ สุ่มมากันให้กระจายไปเลย มีอะไรให้สุ่มอีกไหมก่อนจากไป ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย